แชร์วิธีการหา keyword ใน Redbubble ขั้นแรกให้ทุกคนเข้าไปที่ Redbubble จากนั้นเนี่ยทุกคนก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้นะทุกคน ซึ่ง keyword ที่เราจะหากันวันนี้คือ trending keyword กับ keyword ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ทุกคนจะทำให้เราเลือกคลิกไปที่ผลิตภัณฑ์สักอย่างหนึ่งที่เราตั้งใจจะขายหรือว่าอะไรก็ได้อันนี้เรากดมาเป็นเสื้อนะทุกคน แล้วก็จิ้มเข้าไปด้านในสุดของผลิตภัณฑ์นั้นๆ จากนั้นเนี่ยทุกคนพอคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยให้ทุกคนเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลย มันจะมีข้อมูลบอกว่าผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนเลือกเข้ามาเนี่ยมันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ซึ่งตรงนี้แหละทุกคนมันจะมีมุมล่างสุดคือ trending topic จะเป็น topic หรือว่า keyword หรือแท็กที่มีคนค้นหาเยอะในช่วงนี้ และเป็นที่ขาดแคลนในแพลตฟอร์ม Redbubble ใครที่ไม่รู้ว่าจะวาดอะไรดี จะขายงานเทศกาลไหนดี ก็สามารถมาเลือกคลิกตรงนี้ได้ พอคลิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีตัวอย่างว่างานแต่ละแบบเนี่ยมีคนเขาออกแบบลายประมาณไหนไว้บ้างไหนที่ทุกคนคิดว่าน่าจะเหมาะกับตัวเองก็ลองเลือกดูได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง test กันดูซิว่า เดี๋ยวเราจะกดเข้าไปในหมวดของ Super Hero Sticker ที่กำลังมาแรงอยู่ตอนนี้ หลังจากที่กดไปใน Trending Topic นะทุกคนมันจะมี keyword ซ่อนอยู่ด้านในว่าเออเป็น keyword ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งข้อดีของการคลิกเข้ามาดูแบบนี้ จะทำให้ทุกคนเห็น keyword ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งทุกคนสามารถนำไปใช้เป็นแท็กได้ เพราะว่าใน Redbubble เนี่ยเขาจะให้ใส่ keyword 1 keyword หลักและ 14 แท็กรอง นอกจากนั้นเนี่ยทุกคนยังสามารถดูได้ด้วยนะว่า แต่ละงานรูปแบบที่อยู่ในนี้เนี่ยอันไหนเป็น best seller อันไหนกำลังฮิต อันไหนเพิ่งมาใหม่ลองไปใช้ดูนะ